แม่มาตรงนี้รู้สึกมากๆเลยลูกนึกถึงว่าคนก็สู้รบกันก็อะไรกันโอ้ รู้สึกว่าแม่นึกถึงปัจจุบันน่ะว่าทำไมคนต้องยังขี้ขี้คดขี้โกงโกงประเทศชาติโกงนู่นโกงนี่
สวัสดีครับทุกคน นี่ก็เป็นคลิปแรกนะฮะ ที่ผมกับแม่จะได้ไปเที่ยวด้วยกัน ผมก็เลยเริ่มจากจังหวัดที่ใกล้ๆบ้านก่อน อย่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมืองหลวงเก่าของเราแต่ก่อน โดยสถานที่แรกที่จะไปกัน นั่นก็คือ
สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้เราอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมข้างในกันว่าวัดใหญ่ชัยมงคลนี้มีอะไรที่น่าสนใจมีวัตถุโบราณอะไรที่น่าสนใจให้กับพวกเราทุกๆคนได้ชื่นชมกันค่ะเชิญไปเลยค่ะ
วัดใหญ่ชัยมงคล ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นวัดที่นักท่องเที่ยว นิยมมามากที่สุดอีกวัดหนึ่งในจังหวัดนี้
หนูถามหน่อยไอ้ที่เขาหยอดเหรียญลงมาน่ะ
นั่นเป็นกู่พระเก่าครับ
เป็นกู่พระอ๋อแสดงว่าวัดเนี้ยอยู่ในสมัยพระสมเด็จพระนเรศวร อ๋อทั้งหมดเลยเนาะ
เป็นของวัดเจ้าอู่ทองเลยล่ะ
วัดเก่าอู่ทองวัดอู่ทองเก่านะ
นั่นเนี่ย
อ๋อ
นั่นเนี่ยแล้วก็
แล้วก็
มามาก็เป็นเป็นวัดป่าแก้วเดิมที
วัดวัดดั้งเดิมชื่อป่าแก้วแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดใหญ่ชัยมงคล
ครับนั่นเนี่ย
แล้ววัดนี้แล้วแล้วแล้วเจดีย์เนี้ยเจดีย์เนี้ยตั้งแต่สมัยพระนเรศวรใช่ไหมคะ
ครับครับ
อยากถามเขาว่าพระนอนตรงเนี้ยพระนอนเนี้ยชื่อพระ
พุทธไสยญาติ
พระพุทธไสยญาติใช่ไหมพระนอนตรงเนี้ยไอ้ตั้งมากี่สิบปีแล้วคะ
ครับผม มันเป็นยุคของสมเด็จพระนเรศวรน่ะสร้างตรงนี้
สมัยพระนเรศวร
แต่ว่าพอเสียกรุงมันพัง
อ๋อ มันพังอืม
แล้วก็มาบูรณะขึ้นมาใหม่เลย
อืมอันนี้ใหม่อันนี้ใหม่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 ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใหม่ สองพันห้าร้อยแปด
สองพันห้าร้อยแปดอ๋อ
แต่แต่เนี่ยมันอยู่เนี่ยของมันยังเดิม
อันนี้ของเดิมคือเป็นเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่อยู่อยู่ประจำตรงนี้เลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ ใช่ครับผมใช่
น้าชื่ออะไรคะ
ชื่อกุ้งครับ
ชื่อเล่นชื่อกุ้ง
ครับผม
ชื่อเล่นชื่อกุ้งอยู่มาประมาณ
หกปี
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
หกปีอยู่มาหกปี
หกปีแล้วอ๋อลุงนักกุ้งนะนักกุ้งดูแลพระนอนตรงนี้มาอยู่หกปีแล้วทำหน้าที่อยู่ตรงนี้
ครับผม ครับผม ครับผม
ค่ะ
แม่เข้าไปสั่งเลย
ข้างในนี้
เข้าไปทางนี้เข้าไปเลย หลังจากนั้นในช่วงเที่ยง เราก็มากินข้าวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็ก ร้านเด็ดร้านดังในจังหวัดนี้ที่อยู่คู่อยุธยามามากกว่า สามสิบ ปีแล้ว
อยุธยา น่าอร่อยนะลูกนะ ลองกินดู ไม่ต้องเติมเลย รสชาติอร่อยมากเลยกลมกล่อม ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมเครื่องปรุงเลยนะเนี่ยก็กินได้แล้ว อืม นี่ป้ายนี่ อืม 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 วัดมหาธาตุ ตอนนี้ขณะนี้เราอยู่วัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะคะ วัดนี้ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองของพระนครศรีอยุธยาทีเดียวเลยค่ะเป็นวัดโบราณสมัยประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยาเดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมด้านในกันนะคะว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจเชิญเลยค่ะ เดินทางไหนอะ
ลงไป
แล้วที่กรุงเทพก็มีวัดพระมหาธาตุแต่นี่วัดมหาธาตุ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเมืองเก่าจะมีชื่อวัดมหาธาตุคือมีของโบราณอยู่ในนั้น ประตูวัด สมัยโบราณ ประตูแคบนะแค่ กางแขน
อยุธยานี้แม่เคยมาไหม
ฮะไม่เคย ไม่อ่านเอาแต่ก็จำไม่ค่อยได้หรอก
ทำไมไม่เคยมาอยู่หลายปี
หืม
ทำไมไม่เคยมา
ไม่รู้ไม่ได้มามาคือมาคือที่วังใหญ่วังไอ้วัดราชวังอะ แปลกมากเหมือนกันนึกก็แปลกใจอยู่ไง ว่าจริงๆวัดที่นี่เยอะมากเลยนะแล้วเราก็เราก็ไม่ค่อยสนใจมากัน ไม่ว่านักศึกษาก็หลายคนนะที่เรียนประวัติศาสตร์ควรจะมาศึกษานะ แต่ต้องศึกษาถ่องแท้ด้วยประวัติดั้งเดิมของมันนะ คิดถึงว่าถ้ากรุงเทพถ้ากรุงเทพอะต่อไปกรุงเทพถ้าก็ย้ายนครหลวงไปที่อื่นอย่างเงี้ย แล้วเมื่อก่อนเขาเขารบกันมากเลยนะ เขาสู้รบกันเจอคิดดูแล้วกันนะ มองภาพไม่ออกเลย เนี่ยดูที่แล้วถูกตัด เขาบอกสมัยตอนนั้นสู้รบกับพม่านะ ถูกตัดเสียนหมดเลยพระพุทธรูปอะ แต่ถ้าคนไม่ศึกษาไม่สนใจแม่ว่าก็ไม่ลึกซึ้งนะ ถ้าถ้าดูต้องดูให้ลึกซึ้ง ต้องให้ลึกซึ้งว่า มันเป็นมาได้อย่างไรและทำไมถึงเป็นแบบนี้ แล้วเขาดำรงรักษามาได้ถึงจนทุกวันนี้ที่มีร่องรอยให้เยาวชนรุ่นหลังได้ศึกษา
และสิ่งที่ทำให้วัดนี้กลายเป็นวัดที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็คือเศียรพระพุทธรูปที่อยู่ในรากไม้ที่มีอายุกว่าร้อยปี แม่พูดดีว่าเดินไปที่ไหนตอนนี้
อะ ตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังจะออกจากวัดมหาธาตุแล้วจะเดินไปที่วัด ราชบูรณะซึ่งอยู่วัดสองวัดนี้อยู่ใกล้ติดกันมีแต่ท่านมีถนน กั้น ระหว่างวัดสองวัดนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่วัด ราชบูรณะอีกครั้งหนึ่งนะคะเชิญเลยค่ะ ขณะนี้เรายืนอยู่ที่วัด ราชบูรณะนะคะของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกวัดหนึ่ง สถานที่ที่ยืนอยู่ณขณะนี้เป็นพระ อะไรนะลืมแล้ว
พระวิหารปะ พระวิหารหลวงไง
เออเป็นพระวิหารหลวงนะคะ ของวัดราชบูรณะค่ะเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้างในวัดวิหารหลวงแห่งนี้นะคะเชิญค่ะ
ไปเดินไปเลยแม่ นี่คือวิหารหลวงมีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ก่อด้วยอิฐที่ยังคงมีซากเสาหลงเหลืออยู่รวมถึงฐานของพระพุทธรูป การสร้างวัดบูรณะจะเป็นที่นิยมสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้นโดยมีพระวิหารอยู่ด้านหน้าถัดไปคือปรางประธานและอุโบสถที่อยู่ด้านหลัง
พระปรางประธาน อยู่
ใช่ใช่ผมพ่อเป็นคนเยอรมันนะ
อืมแล้วแล้วแล้วตัวคุณเป็นคนไทย
แม่เป็นคนไทย
ไหมคนไทยอ๋อแล้วอยู่เยอรมัน
ใช่ใช่ใช่ผมไม่มาตรงเมืองไทยแบบสิบสี่ปีแล้ว
อืม สิบปีแล้วอ
อ่าขอโทืษไม่ไม่พูดชัด
ม อืมโอเคโอเคนึกว่ามึงแปดสิบปีเรื่องของนั่งฮืออ๋อสิบปีแล้วไม่มาแล้วตก
ผมฟังรู้เรื่องได้หมดอาบาอาบา
เออแล้วขณะนี้อยู่เมืองไทยหรืออยู่เยอรมัน
อยู่ตรงเยอรมันนะ
เยอรมันแล้วก็มาเที่ยวเมืองไทย
มาเที่ยวอย่างเดียวอะพรุ่งนี้เราอยากไปตรงสุโขทัย
สุโขทัย
สุโขทัย
อืมโอเค
แสดงว่าชอบชอบพวกวัดใช่ไหมครับอย่างเงี้ย ชอบพวกแบบพวกวัดใช่ไหม
อ๋อใช่ผมชอบแบบเพื่อนเพื่อนของผมไม่ชอบเขาไม่มาเข้าเลยอ่ะ
ชอบ อืมชอบโบราณโบราณโอเคดีมากเลยอืม
เขาเขาไม่ชอบ
เดี๋ยวไปสุโขทัยไปเมืองเก่านะเมืองเก่าเมืองเก่า
เมืองเก่าเป็นอะไร
เมืองเก่าของสุโขทัยเมืองประวัติศาสตร์
อ่าใช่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 
อืม เป็นเมืองหลวงสมัยก่อนอยู่สุโขทัยแล้วก็มาอยู่อยุธยาแล้วก็ไปธนบุรี
อืม
แล้วก็ไปกรุงเทพมหานคร
อืมอืมอืม ใช่ใช่
อืม สุดยอดสุดยอดตรงนี้ ตรงนี้เป็น เป็นที่ประทับของกษัตริย์สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วมีสมบัติเยอะมากเลย
อืม
พวกเงินทองพวกอะไรของโบราณเยอะมากเลยที่ว่า
รอรอ
อ๋อ
ต้อง
ตรงนี้ตรงนี้
รอรอก่อนผมผมต้อง
โอ้โอ้ลำดับใหม่
บอก โอเครู้รู้รู้ฟังรู้เรื่องโอเคได้ได้ได้
อืม
ขอโทษต้อง ต้องช้าช้านิดหน่อยอ่ะ
โอเคโอเคโอเค I see I see อืมเราจะขึ้นไปมันเป็นชั้นชั้นชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สามอยู่ล่างสุด
อืม
ชั้น
ล่างสุดเราไปเราไปตรงล่างสุด
ที่หนึ่ง ขึ้นยังไม่เคยขึ้นเหมือนกันยังไม่เคยขึ้นเหมือนกัน
อ่ายังยังไม่ขึ้นตรงกันอ่า
กำลังจะขึ้นไปไปปะ
อ่าโอเคได้
ก็
โอเคไปโก
ไปขึ้น
อืมโอเค
ไปตัวเองอ่ะได้เลย
โอ้ยจะลง
เดินเข้าไปดูได้เนี่ย
ได้ค่อยเข้าไปค่อยเข้าตรงข้างล่างได้หมดเลยขออนุญาตนะคะ ขอชม ขอชมขอถ่ายภาพ
กลิ่นค้างคาวแรงเนี่ย
อืม นี่ชั้นที่หนึ่ง กรุมหาสมบัติทั้งหมดมีสามชั้น ที่เรายืนอยู่ขณะนี้คือเป็นชั้นที่หนึ่ง ของมหาสมบัติของพระมหากษัตริย์สมัยกรุงศรีอยุธยา
ไปข้างล่างได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เขาปิด
อ๋อ
เนี่ยเขาห้ามลงไปข้างล่าง
เป็นอะไรสม
เป็นเงินเป็นทองแหวน
อ่าสมบัติอ่า
พวกของ โบราณทั้งหมดเลย
ใครใครใครขโมยอ่ะ
โจรไม่รู้ใคร
ไม่รู้ใครอ่ะ
ไม่รู้ใคร
ตอนไหน
ทำไมนู่นสมัยพศสองสี่เก้าเก้า
อ่า อ่าสองโอเคได้
เอาเหรอ
อืม ลูกเด็กสมัยนี้ถ้ามาอธิบายเขาจะเข้าใจไหม
อธิบายว่าอะไร
อธิบายว่าเนี่ยสมัยก่อนกรุงศรีอยุธยานะ ที่เป็นเมืองหลวงอ่ะแล้วพม่ามาตีเมืองอ่ะ รบกันสงครามกันอ่ะแล้วก็เขาก็ ทำลายพระพุทธรูปโดยตัดเศียรหมดเลย
อะไรอ่ะ
พระพุทธรูปองค์ใหญ่ยังยังยังพม่ายังตัดได้เลยดูสินะ นี่องค์ใหญ่นะ ฟังนั่งสมาธินะ นั่งขัดสมาธิดูสิ มาเห็นแล้วก็เออความรู้สึกนะแม่มีความรู้สึกนะลูก รู้สึกว่าแม่นึกถึงปัจจุบันน่ะว่าทำไมคนต้องยังขี้ขี้คดขี้โกงโกงประเทศชาติโกงนู่นโกงนี่ เออทำไมต้องรู้สึกได้มามาตรงนี้รู้สึกมากๆเลย มาตรงนี้เหมือนกับรู้สึกถ้าบ้านเราอ่ะนะมีสมบัติอ่ะนะนี่มันมันมีสมบัติมีกลุ่มมีเก็บสมบัติแล้วมีโจรขโมยไปเนาะ มีคนมาทำลายเอาของมีค่าเราไปอะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกที่ไม่ดี ก็ขอฝาก ลูกหลาน ทุกๆคนที่ดูทริปนี้แล้ว ก็อยากจะให้รักชาติรักผืนแผ่นดินไทยให้มากๆ และดูแลทริปต่อไปต่อไปอีกนะคะ ขอจบทริปนี้ในวันนี้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าเพื่อนๆ อยากให้ผมและแม่ไปเที่ยวหรือรีวิวที่ไหน ก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม